วันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เวลา 09.00 น.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น โดยนายบุญสงค์ มหัจฉริยะธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น พร้อมผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน ผู้ปฏิบัติงาน PEA และนักศึกษาฝึกงาน ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสิริพร จังตระกูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับศูนย์คลังเลือดกลาง โรงพยาบาลขอนแก่น รับบริจาคโลหิต ณ บริเวณด้านหน้าอาคาร 2 สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น โครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี เป็นกิจกรรมทำความดีส่งเสริมการให้ การเป็นผู้มีจิตสำนึกสาธารณะ โดยเห็นคุณค่าในตนเองและเพื่อนมนุษย์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การบริจาคโลหิตในครั้งนี้ มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจบริจาคโลหิต 48 คน จำนวนโลหิตที่ได้ 20,600 ซีซี และมีผู้บริจาคอวัยวะ 2 ราย ผู้บริจาคดวงตา 2 ราย
PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย